ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดจากเทศบาลเมืองพัทลุงหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณในเสียงปรบมือค่ะ
พาเหรดเทศบาลเมืองพัทลุงนะคะภายใต้การนำโดยนายสุเมธบุญยกนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงนายสานิตเพชรการรองนายกเทศมนตรีนายสุภชัยหนุนเจริญรองนายกเทศมนตรีนายทวีปิยพานีกุลรองนายกเทศมนตรีนายศิวกรเตมะสิริเลขานุการนายกเทศมนตรีพันโทพันโทเจือจุลนันโทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนายปรีชาผิวล่องที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนายวันลบช่วยบำรุงปลัดเทศบาลเมืองพัทลุงและนายพัฒพงศ์ขวัญสุวรรณรองปลัดเทศบาลเมืองพัทลุงสำหรับผู้ควบคุมการฝึกซ้อมนางสาวเครือวัฒน์รัตนจามิตรผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองพัทลุงนายพงษ์ทิพย์มโนเรศผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์นางราตรีเจริญพืชรักษารักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดภูผาพิมุขนางจุลาเรือนเทศผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดนิโครธารามนายธีรวัฒน์โชติรวีรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลจุ่มหัวและนางนิชารักนุ่มรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านนางลาดสำหรับผู้ถือป้ายเทศบาลเมืองพัทลุงโดยนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ เด็กหญิงธนันพรแสงขาวเด็กหญิงพรปวีนุ่มนวลเด็กหญิงเบญจพรเตียวอานันต์เด็กหญิงแองเจลิน่าโพโควิช ผู้ถือธงเทศบาลเมืองพัทลุงนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์เด็กชายกิติโชติชูลานค่ะ คทากรนะคะจากโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์เช่นเดียวกันมีเด็กหญิงเปมิกาคงมานนท์เด็กหญิงออนนิชาเพชราการเด็กหญิงกัญญากรคงประสิทธิ์เด็กหญิงยาตาวีพุ่มชูเด็กหญิงปริยาพรทองทับทองเด็กหญิงวรรณภาจีววุฒิพงศ์เด็กหญิงณัฐมนปั้นแก้วเด็กหญิงสริยาวดีรัตนปราโมทเด็กหญิงวรัญญาจันทูล เด็กหญิงสุภวรรณนิลวงศ์และเด็กหญิงโสภิชาชุมนพรัตน์ค่ะ สำหรับผู้ควบคุมและฝึกซ้อมนายพงเทพมโนเรศผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ค่ะ
ค่ะเรามาชมการโชว์คทากรจากเทศบาล เมืองพัทลุงค่ะ สำหรับเทศบาลเมืองพัทลุงนะคะมีโรงเรียนในสังกัด หกโรงด้วยกันนะคะ
เทศบาลบ้านคูหาสวรรค์เทศบาลวัดภูผาพิมุขเทศบาลวัดนิโครธารามเทศบาลโรงเรียนเทศบาลจุมพัวและโรงเรียนเทศบาลวัดนางลาดค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นความพร้อมเพรียงลีลาที่สวยงามนะครับของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับโรงเรียนบ้านคูหาสวรรค์ เทศบาลบ้านคูหาสวรรค์นะครับ จุดสี
โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์เป็นตัวแทนนะคะ
อ๋อครับ จุดฟ้าขาวสวยงามทีเดียวนะครับสดใสดูแล้วสบายตา การมาเล่นของวงโยธวาทิตของโรงเรียนนะครับ
ผู้ควบคุมนะคะนายพงษ์ทิพย์มโนเรศผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสว่าง ผู้ฝึกซ้อมคุณครูนงเยาว์เส้งชุดว่าที่ร้อยโท Thananchai Kongmanon คุณครูวลัยดำพงศ์นายอวิรุธเพชราเวชค่ะ
สำหรับเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับก็มีโรงเรียนในสังกัดหลายโรงเรียนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์โรงเรียนวัดภูผาพิมุกหรือว่าวัดตัดนะครับ โรงเรียนวัดนิโคธารา หรือว่าวัดโคกคอยหรือว่าโรงเรียนวัดนางลาดนะครับและก็โรงเรียนเทศบาลจุ่มหัว นี่คือโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ โดยการนำของท่านสุเมธบุญยงนะครับนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงวันนี้โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองพัทลุง เข้าสู่สนามนำโชว์ในเรื่องของขบวนพาเหรด
ทำความเคารพท่านประธานค่ะ สำหรับคทากรทั้ง สิบเอ็ด ไม้นะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณฝ่าย control ฝ่ายควบคุมเสียงนะครับมิกเซอร์ ปรับระดับ volume ให้กับเรานะครับซึ่งเพิ่งผ่านไปไม่กี่ขบวน <laughs> ทำไมเบานี่พวกเราจะ ไม่ไหวนะขอบคุณมากเลยครับฝ่ายเครื่องเสียงนะครับ นะครับท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศของการโชว์คทากรของโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองพัทลุง
ต่อเนื่องในบทเพลงพราวกีฬาค่ะ
การแสดงโชว์ลีลาท่าทางของคทากรนะคะ สวยงามนะคะ ทะมัดทะแมงเข้มแข็งไม่แพ้รุ่นพี่ๆเลยละค่ะ ตามมาด้วยวงดุริยางค์ของโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์นะคะ มาในชุดฟ้าขาวค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยขบวนธงนะคะ
เดี๋ยวกระบวนธงนะครับประกอบด้วยธงไตรรงค์นะครับธงชาติไทยของเรา ธงเสมาธรรมจักรนะครับธงธรรมจักรซึ่งเป็นธง ศาสนานะครับ โรงเรียนก็คือโรงเรียน บ้านคูหาสวรรค์
ซึ่งผู้ผู้ควบคุมนะคะ ก็มีคุณครูอารมณ์นกน้อย คุณครูปริยนุชพลเพชร คุณครูวิไลมีเสียง คุณครูวรรณการพงมานนท์คุณครูลัคนาแสงขาว คุณครูปิยเนตรผัดเพชร และคุณครูมัติมาโกสุวรรณค่ะ ริ้วขบวนนะคะ ตามมาด้วยมีป้ายนะคะ